พี่น้องบรรยากาศ สุดยอดเลยบรรยากาศ บรรยากาศตอนยามเช้าครับ เขาว่ากินหมูกระทะต้องกินยามแลงเขาก็เขาก็คือกินยามเช้าบัด
อากาศมันดีตอนนี้ ลมอยู่กลางน้ำเนาะ
สุดยอดเลย นี่เห็นบ่ติดกระทะอะไรจังซี่ก็ดีเนาะว่าเนาะ ย่าง แต่อย่าไหม้เด้อล่ะ กินบ่ทันได้ไหม้
ต่อไปฉันสิบอก
เอาย่างมามันก็เป็นสีแดงว่ะ เคยเห็นแต่กระทะที่เขาใช้หินน่ะ น้ำบ่มีเลยป่ะเนี่ย
กำลังไฟ
ไม่ได้น้ำ
ฮะ
น้ำ
อุ้มเหรอ สุดยอดเลย บ่เอิ้นอาจารย์อาจารย์ใจวะเนี่ยมัน
ก็คือมันเศร้า
จานใจกลับเมียกลับบ้านแล้วเหรอ
อาจารย์ใจเพิ่นเพิ่นบ่มาดอกมีความรัก พ่อใหญ่บูดกับบ่ ใหญ่บูด
เอามาแกซื้ออะไรเป็นส้มตำเมื่อกี้ปลาเผาอะไรปลาดุก
เออ
ปิ้ง แกจะไปตำส้มตำ
เห็นอยู่เมื่อเช้าเห็นไปซื้อดูดิใหม่งามเด่น ลวกปากเลย เฮ้ยไฟแห้งกว่าเขาเลย
เอาลงมา
อาจารย์ก็ชอบสุก
แม่มันขึ้นมันเมื่อ
ไฟแห้งนี่เนี่ยพริกจะทันเด้อ
พริกตลอด
อาจารย์ก็ชอบสุก ของเราสุกมากไม่ดี
โอ้ยมาเด้อคนเอ้ย
ไม่มีวิตามิน
นั่งผิดทาง เต็มสูบเลย โอ้โห
เฮ้ย สุกกินสักทีเนี่ยเฮ้ยมันสุกแล้วนะ
ถูกยัง
สุกแล้วมันจะไม่ไหวมันจะไม่ทันแล้ว
โอ้ทันอยู่หรอเออใส่ไหนใส่ใส่ลำชั้นหน่อย
มันจะไหม้แล้วนะ
โอ้ยเอาปลามาอยู่ปลาบื้ออ่ะ
เนี่ยไหม้แล้วเนี่ยโดน หมูกินได้สองสาม นั่นแค่นั้นนะ เกี่ยวเอาไว้ขอบอันไหนที่สุกแล้วเอาไว้ขอบขอบเลยเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวไว้ขอบขอบ สุกแล้วล่ะ
เออเธอก็เอาออกข้างดีเนี่ยเออ
เดี๋ยวย่างต่อ เดี๋ยวย่างต่อ
เดี๋ยวก็เอาใหม่มา ขอบคุณเจ้าภาพนะครับที่เลี้ยง ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใครว่าจะภาพ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะครับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ คิดดีทำดีนะครับ
ใช้ไม่หมดว่ะ สิบสิบสองล้านใช้ไม่หมด อันนี้ก็เคลียร์ไปสิจ้า
แก แกเลี้ยงผมเพราะว่าแกบอกว่าแก ได้เมียใหม่ แกก็เลยเลี้ยง
ไม่ใช่แวไม่ใช่ทิ้งสละโสดอะไรเองอะ ฮะ
แกว่าแกได้เมียใหม่แกเลยเลี้ยง
ฮะดอน ไม่ใช่เองสละโสดเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่เองสละโสดเหรอ
ตลาโทษเหรอ มาขอข่อยเด้อ ทำไมทำไม พี่น้อง โอ้จังสีแม่ลมเย็นดี
อาจารย์รู้ป่ะมันคุยมาสามปีอ่ะเขาบอกว่าต้องดีกับลูกเขาก็อย่างเดียวมันทิ้งเลย
เขาบอกว่าปีนี้ผมจะได้เมียไม่เห็นได้เมียเลย
ใช่ไหม ผู้สาวบอกว่า ถ้าไม่ดีกับลูกฉันฉันก็ไม่เอานะมันทิ้งเขาเลยแสดงว่ามันคิดปองร้ายลูกเขาอยู่ โอ้ยมันใหม่แล้วเนี่ยมันก็บอกกิน
แกรีบจังเลยเนาะ
มันไหม้มันไหม้มันไหม้ ไหม้จนขมเนาะ
โอ้นี่ไงน้ำออกนี่ เอาใส่ดีๆเนี่ย
มันไหม้จนขมเนาะ
อืมแบบนี้ดีเนี่ยอ๋อ อืมเห็นไหม นี่ <coughs> อร่อยไหมเนี่ยยังไม่ได้ชิมเลยนะเนี่ย
อร่อย อร่อยนั่นแหละถ้ามีชูรสตัด
ชิมก่อน
อากาศมันก็เย็นๆอยู่ไม่ร้อนนะน้ำแข็งละลายเร็วมาก
อืมอร่อย อืมอร่อยมาก รสชาติกลมกล่อม
อร่อยดีอยู่แต่ว่าถ้าชูรสตัดไปสักกิโลมันพอดี
เค็มเค็ม
<laughs> มันไม่มีชูรสตัดนะ
น้ำปลา ความใส่บ่วะ
ลองเบิ่งแล้วที่พะรส
โอ้โหทิพรสด้วยอ่ะ
มาผู้ใดปรุงกันนี่วะ
โอ้ยมันผู้ใดปรุงอะไรซ้ำนี่แล้วบ่มีชูรสตัดเนาะ
บ่แม่นหรอกรวมเฮีย
ชูรสใส่อยู่เด้
รวมเฮียได้เมื่อกี้
ใส่ตั้งเยอะเด้ เอาใส่มาอีกก็ตั้งเยอะเด้
อร่อยมากเลย สามตันอร่อย
กินกิน เอาจาน
นุ่ม
เอา ฝั่งนั้นสุกฝั่งนี้บ่กิน
มันคือบตีกระทะวะ โอ้ยนั่งผิดทางครับพี่น้องเอ้
โอ ยไปหมดแล้ว
้ย ลมมันพัดมาทางพี่
นั่นแหละคนจะบ้าไปอย่างนั้นแหละ
เข้มก็กินได้ครับพี่น้อง หิว เอาแก้วบ่พอ
ลองน้ำขวด
นู่นไง ขวดอยู่
ตรงนู้น
อ้าวไปไหนหมดแล้ววะนู่นน่ะอยู่บนนั่นขวดนึง
ผมเลยอ่ะ
นี่นี่เออเอาน้ำขวดเล็กนั่นดีกว่า
ตัวเล็กน้ำเขียวนี่
อืม
เขียวเขียว
หมดแล้ว
ไม่ชอบทำเลย
เดี๋ยวจะสปอนเซอร์
สปอนเซอร์เสร็จโยน
พี่ครับเปิดที่ไหนครับ นี่ครับเปิด เออขอบคุณมากครับพี่นะโอ้พี่ใจดีมากเลยเนี่ย เลี้ยงถึงหมูกระทะเลี้ยงน้ำเป๊ปซี่ โอ้ยเอาออกตัวเนี่ยห่วย ก็มวนไปเลยได้พอเย็น
เอากินได้เฮ้ยอันที่สุกแล้วเนี่ย เนี่ยมันเอาไว้ทำเป็นรอง
วันนี้เราเล่นอยู่ที่
บ้านสวง
บ้าน
อำเภอสวงจังหวัดสวง
จังหวัดร้อยเอ็ด ครับ ก็คืนนี้เราเล่น
เล่นซ้ำอีกที่เดิม
ซ้ำที่เดิมเมื่อคืน
คืนนี้คนเยอะ
แต่พรุ่งนี้เราก็เดินทางต่อ
คนเยอะก็เลยขอซ้ำ
เลยต้องซ้ำอีกรอบนะครับ
ซ้ำอีกรอบคนแน่นเข้าไม่ได้เมื่อคืนนี้
พรุ่งนี้
เจ้าภาพจ้างสองคืนซ้อนนะครับ
เอาเด้อเอาเลยเด้อนั่นอะไรซุกก็ใส่เลย
อย่าไปกินเล่น กินจริงๆ เค็มที่หาย
แซ่บ แซ่บยืนกินหลายๆคน กินว่าจะกินคนเดียวแล้วมันบ่แซ่บ ส่วนในนี่กินหลายวันแล้วเนี่ยส่วนในบอลกินหลายวันแล้ว มันไม่มีเวลา มึงนี่ก็ไม่มีเวลาก็ต้องกินกัน ทำนะฮะ บรรยากาศดี อืม เรียกเลี่ยงเรียกเลี่ยงป่าแบบนี้เนาะ ปล่อยน้ำเลิกๆไป เก็บบัตรบัดนี้ บัตรละหมื่นเนาะ ตะวานอะไรเอาไปรถ
ผมว่าถูกแล้วอาจารย์อยู่นอกนะ แล้วกินใหม่แล้ว
วานบาทละบาทละพันเลยบ่ บาทละห้าร้อย แต่เขาได้ก็เอาไปรถประมาณนี้นะ
หามอ้อยเหงื่อดิ หามอ้อยเหงื่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวปิดวงไปนำบ่นี่ ปิดวงโทรหาเด้อ โทรมาว่าเดี๋ยวจะภาพ
ไปรับ ไปรับที่นู่นนะ
ไม่อ่ะ
ไปรับที่วัดอาจารย์ตรวจ
อ๋ออยู่ ศรีสะเกษเหรอ นี่บ้านนั่นเลยจะไปหาอาจารย์อยู่ปิดวงนี่ขับรถไปพุ่น ไปบวชเหรอ
บวชทำไมต้องบวชก็บวชไม่ได้เลย เห็นอาจารย์ไหมหนวดได้ไหมนั่นบวชแล้ว
ไม่ลองคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ